บันทึกรายการสินค้าวันที่ สิบเอ็ด มกราคม ออกใบเสร็จรับเงินเพื่อชำระ INVOICE ขายเลขที่อ้างอิง เอส ไอ ศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ทับ ศูนย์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 สอง จากบริษัทสยามโฟนจำกัด ได้รับเช็คเลขที่ หนึ่งหนึ่งหกเก้าเก้าหนึ่งศูนย์ ธนาคารไทยพาณิชย์ สาขาชลบุรี ลงวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ รับชำระเต็มจำนวน ไปที่โปรแกรมนะคะ เราจะเข้าที่ระบบลูกหนี้และวิเคราะห์หนี้ คลิกปุ่ม Workflow ไปที่ใบเสร็จสินค้า คลิกโอเค จะมีเอกสารหนึ่งใบที่เราทำไว้ก่อนแล้วนะคะ คลิก เอฟ สาม เพิ่ม เลขที่และเลขที่อ้างอิงไม่ต้องคีย์ไปที่วันที่ วันที่ สิบเอ็ด เดือนหนึ่ง ปีห้าแปด ลูกค้ารหัสกดจุด Enter เลือกบริษัทสยามโฟนจำกัด ชื่อในรายงานภาษีไทย ชื่อภาษาไทยกด Yes ชื่อลูกค้าสยามโฟน ไปที่คอลัมน์ท้ายนะคะ กดจุด Enter อันนี้เราจะเลือกรหัส เอส ไอ ใบส่งของใบกำกับภาษี ใบแจ้งหนี้ขาย กดเลือก เล่มกดจุดและ Enter เลือกขายเชื่อสินค้า เลขที่กดจุด Enter เลือกเลขที่ ศูนย์ศูนย์ศูนย์สอง เลขที่อ้างอิง เอส ไอ ศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ทับ ศูนย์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 สอง เลือก Enter โปรแกรมก็จะดึงข้อมูลมาให้ ต่อไปนะคะ เราจะไปที่รายการรับ คอลัมน์แรกนะคะ เราจะกดจุดและ Enter ประเภทเอกสารของธนาคาร กดจุด Enter อันนี้เราจะเลือกฝากโดยเช็คธนาคารอื่น คลิก ซี แอล กด Enter เลขที่เช็คนะคะ หนึ่งหนึ่งหกเก้าเก้าหนึ่งศูนย์ วันที่ทำเช็คและวันที่รับจ่ายเช็ค โปรแกรมก็จะคีย์ข้อมูลมาให้แล้ว แต่วันที่เช็คเอกสารบัตรเครดิตอันสุดท้ายนะคะ เราจะลงวันที่ ศูนย์หนึ่งศูนย์สองห้าแปด บริษัทสยามโฟนจำกัด รหัสธนาคารของเช็ค กดจุด Enter อันนี้เป็นธนาคารไทยพาณิชย์นะคะ ชื่อรหัสธนาคารจะเป็น เอส ซี บี เลือก สาขาธนาคารสาขาชลบุรี เสร็จแล้วนะคะ กด เอฟ สิบ บันทึก เราก็จะได้เลขที่ หนึ่งหนึ่งหกเก้าเก้าหนึ่งศูนย์ นะคะ วันที่ สิบเอ็ด ศูนย์หนึ่งห้าแปด จำนวนเงิน สี่หมื่นเก้าพันสองร้อยยี่สิบ บาท คลิก เอฟ สิบ บันทึก ก็จะขึ้นโปรแกรมก็จะลงบัญชีให้อัตโนมัตินะคะ เช็ครับรอนำฝาก สี่หมื่นเก้าพันสองร้อยยี่สิบ บาท ในฝั่งเดบิต ลูกหนี้การค้าฝั่งเครดิต สี่หมื่นเก้าพันสองร้อยยี่สิบ บาท คลิก เอฟ สิบ บันทึก อันนี้เราจะพิมพ์มาดูนะคะ คลิก Yes คลิกเลือก อาร์ ไอ ขีดศูนย์หนึ่ง ขีด เค สอง คลิกโอเค เลือกพิมพ์เฉพาะใบเสร็จตัดใบส่งของเต็ม เลือกที่จอภาพ กด Print โปรแกรมก็จะขึ้นใบเสร็จรับเงินมาให้นะคะ ลูกค้าบริษัทสยามโฟนจำกัด ใบส่งสินค้า เอส ไอ ศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ทับศูนย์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 สอง วันที่ใบส่งของวันที่สองกุมภาพันธ์ วันหกกำหนดชำระวันที่สองกุมภา จำนวนเงินคงค้าง สี่หมื่นเก้าพันสองร้อยยี่สิบบาท เมื่อเสร็จแล้วคลิกปิดเลยค่ะ โปรแกรมก็จะให้เราคีย์ใบเสร็จรับเงินขายต่อนะคะ อันนี้เราจะมาคีย์ต่อกด Accept ออก ยกเลิกข้อมูลนี้คลิก Yes เราก็จะได้ใบเสร็จรับเงินขายสองใบนะคะ ของบริษัท เจ ไอ บี และสยามโฟน เสร็จแล้วคลิกออกค่ะ อันนี้เราจะบันทึกรายการข่าววันที่ สิบเอ็ด มกราคมเสร็จแล้วนะคะ